สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้ผมจะมาแนะนำไอเทมกระถางสองชั้นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามันมีข้อดียังไงนะครับ แล้วทำไมผมถึงแนะนำก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง Uncle Bank ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ เอาล่ะ วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ใครยังจำได้ไหมที่ผมเคยทำวิดีโอการปลูกต้นไม้จากเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ ดูได้ที่ลิงก์ทางด้านนี้นะฮะ ทีนี้นะฮะ เราเนี่ยจะมาอัปเดตกันว่าการปลูกต้นไม้ในเมล็ดป๊อปเปอร์เนี่ยมันดีนะ แต่ว่าการที่เราปลูกในวิธีที่ผมเคยแชร์ไปอ่ะมันจะมีข้อเสียอยู่ครับ มันก็คือแบบนี้ฮะ เห็นไหม ว่าพอเราปลูกไปนานๆเนี่ยมันจะมีความสกปรกในขวดอันนี้นะครับ ซึ่งถ้าต้นไม้ของเรานะครับมีรากเยอะแล้วเนี่ยมันจะทำความสะอาดค่อนข้างยาก แปลว่าเราจะต้องรื้อเขาทั้งหมดออกมา แล้วก็มาเขย่าน้ำแล้วก็ขัดไอ้เจ้าตัวแก้วอันนี้นะครับ อันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด มาดูขวดนี้ดีกว่านี่นี่เห็นไหมครับว่ากระปุกนี้เนี่ยผมปลูกเจ้าพลูสนิมเอาไว้นะครับ เป็นตะไคร่แบบนี้เลย ซึ่งโอเคแหละ มันได้โชว์รากนะครับ ข้อดีคือมันได้โชว์รากสวยงามแบบนี้นะ มีความรูทพร แต่ข้อเสียนะครับก็คือว่าเนี่ยแหละมันจะเกิดความสกปรกในนี้ ยิ่งถ้าเกิดสมมติเราเอาไปวางประดับเอาไว้ในห้องนอนอ่ะ มันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาทำความสะอาดเนี่ยมันจะลำบาก วันนี้นะผมก็เลยจะมาแนะนำไอเทมนะครับที่จะมาแก้ปัญหานี้นะครับ นั่นก็คือกระถางสองชั้นนะครับ เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้นะผมสั่งมาจากใน Shopee นะครับ ราคาน่ารักมากเลยราคาหลักสิบนะครับ ซึ่งกระถางสองชั้นเนี่ยก็มีหลากหลายอย่างนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกระถางที่เป็นแบบว่ามีอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีน้ำสอดอยู่ข้างล่าง ที่ว่ามันจะมีน้ำแค่ข้างล่างอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เนี่ยที่ผมจะมาแนะนำน่ะเป็นแบบที่เราสามารถแช่เจ้าตัวกระถางต้นไม้เนี่ยเอาไว้ในน้ำได้เลยนะครับ เวลาเราสั่งมานะครับเขาจะมาเป็นแบบกระถางหนึ่งอันที่ ไม่มีรูตรงกลางนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นกระถางที่มีรูนะ กระถางที่มีรูตรงตูดอย่างนี้ แล้วก็จะมีรูด้านข้าง ซึ่งไอ้รูด้านข้างนี้สำคัญมากเลยนะครับ เวลานั้นเราก็ใส่ครอบเขาลงไปตรงนี้นะครับ มันก็จะพอดิบพอดีกัน เขาก็จะมาพร้อมกับเชือกอย่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่เอาไว้สำหรับที่เราร้อยรู ร้อยเชือกนี้ผ่านรูข้างล่าง เขาจะมีรูรูใช่ไหมครับ เราก็เอาเชือกอันนี้เนี่ยร้อยผ่านรูลงไปข้างล่าง เป็นแบบนี้ นะครับ เพื่ออะไร เพื่อเวลาที่เราใส่น้ำลงไปข้างล่างเนี่ย มันสามารถช่วยดูดความชื้นขึ้นมาสู่ข้างบนก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหม จะใช้ก็ได้ จะไม่ใช้ก็ได้ แต่วิธีที่ผมจะปลูกเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามีเอาไว้มันก็อุ่นใจนะครับอ่ะทีนี้เหตุผลที่ทำไมผมถึงแนะนำอันนี้ก็คือว่าเวลาเราใส่เมล็ดป๊อปเปอร์ลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไปเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำความสะอาดล้างน้ำเปลี่ยนน้ำหรือว่าทำความสะอาดเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับ เราก็แค่ยกเจ้ากระถางนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เทน้ำอันนี้ทิ้ง จากนั้นก็เอาเจ้าตัวเมล็ดป๊อปเปอร์ที่มีต้นไม้อยู่เนี่ยไป อาจจะเอาน้ำไปฉีดๆล้างๆนะครับให้เป็นการล้างพวกสิ่งที่อาจจะหมักหมมอยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุหรือว่าปุ๋ยที่สะสมกันเอาไว้ในเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับออกไปแล้วเราก็นำมาใส่เอาไว้เหมือนเดิมเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับมันยังง่ายในการที่จะดูแลอย่างเช่นการใส่ปุ๋ยอีกถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเอาปุ๋ยอะมาหยดลงไปหรือว่าเปลี่ยนน้ำทั้งหมดแล้วก็เอาปุ๋ยน้ำที่ผสมน้ำแล้วเนี่ยเทใส่เข้าไปนะครับมันก็อาจจะยุ่งยากแต่อย่างนี้เนี่ยผมสามารถเทปุ๋ยลงไปในนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปิดลงไปนะครับทีนี้ต้นไม้ของเราเนี่ยก็จะได้รับสารอาหารได้ดีมากกว่าแบบนี้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมปลูกมานะอ่ะอันนี้เดี๋ยวอาจจะหาว่าผมมาพูดมั่วๆนะผมมีตัวอย่างต้นเดหลี ที่ผมปลูกเอาไว้ในกระถางสองชั้นแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้ปลูกด้วยดินนะครับผมปลูกด้วยเมล็ดป๊อปเปอร์แบบนี้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูผมมันจะเอ็นเอ็นยากนิดนึงนะเพราะว่ากลัวว่ามันจะหลุดนะครับเนี่ยผมปลูกเอาไว้ในเมล็ดป๊อปเปอร์แบบนี้แล้วก็หล่อน้ำเอาไว้นะครับข้างล่างนี่เห็นไหม ซึ่งน้ำอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยน้ำลงไปเป็นปุ๋ย เอ บี นะครับเพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยได้รับสารอาหารอย่าลืมว่าการที่เราปลูกต้นไม้ในน้ำเนี่ยในน้ำมันอาจจะไม่มีแร่ธาตุสารอาหารในการจำเป็นในการที่ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ปุ๋ยทางน้ำนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญโอเคเหตุผลที่ผมแนะนำกระถางต้นไม้รุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเขามีรูด้าน
แบบนี้ใช่ไหม พอมันมีรูด้านข้างอย่างนี้เนี่ยแปลว่าช่องในการที่จะให้น้ำมันเข้าไปในกระถางตรงนี้เนี่ยมันมีได้เยอะมากขึ้นนะครับพอเราใส่เข้าไปเนี่ยน้ำมันก็จะไหลผ่านเข้าไปในกระถางได้ดีขึ้นทำให้กระถางข้างบนเนี่ยมันไม่โคลงเคลงผมเคยซื้ออีกที่หนึ่งมาที่มีรูแค่ข้างล่างมีรูแค่ข้างล่างแล้วด้านข้างมันทึบนะครับพอใส่ลงไปปุ๊บอะกระถางอันนี้มันโยกเยกโยกเยกอย่างนี้ได้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าอันเนี้ยที่ผมซื้อจากร้านเนี้ยโอเคนะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ร้านที่ผมซื้อเอาไว้นะครับไว้ที่ข้างล่างนะครับในช่อง info กับในช่องคอมเมนต์นะครับเขามีหลายขนาดในการเลือกนะครับต่อมานะครับเวลาที่เราจะปลูกทำยังไงก็คือเราทำการล้างล้างรากนะครับให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเหลือแต่รากเหมือนกับวิธีที่ผมเคยพูดไปในวิธีการปลูกจากป๊อปเปอร์อันนี้เลยนะครับล้างดินออกให้หมดนะครับอย่างเบามือจากนั้นเนี่ยก็นำมาใส่ลงไปในกระถางสีดำอันนี้แล้วก็กลบด้วยเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเทน้ำนะครับใส่ลงไปเนี่ยประมาณนี้เลยนะให้เรากะว่าพอเราใส่กระถางอันนี้ลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะหล่อขึ้นมาถึงเกือบเกือบแบบเกือบเกือบโคนนะแต่อย่าให้ถึงโคนมากไม่งั้นมันจะเป็นการทำให้ต้นของเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสเน่าได้นะครับก็ ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็รอให้เขาปรับตัวสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับดูการเปลี่ยนแปลงบางต้นเนี่ยอาจจะมีการน็อกแต่บางต้นก็ take up ได้เลยนะครับแบบว่าปรับตัวได้อย่างไวแล้วเราก็ค่อยเริ่มให้ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย เอ บี หรือว่าจะเป็นน้ำยาเร่งรากก็ยังได้เลยนะครับใส่เอาไว้ในนี้เหตุผลที่ผมแนะนำกระถางอันนี้โดยเฉพาะในการปลูกเอาไว้ในห้องนอนนะครับก็คือหนึ่งการปลูกต้นไม้ในห้องนอนเนี่ยปลูกต้นไม้ในน้ำเนี่ยมันจะง่ายที่สุดแล้วนะครับคือคุณไม่ต้องมากังวลในเรื่องของการให้น้ำมากเกินไปให้น้ำน้อยเกินไปต้นไม้เราจะตายหรือเปล่านะครับปลูกแบบนี้เนี่ย สบายเลยนะครับ ก็คือวางลงไปแล้วก็แค่มาเช็คว่าน้ำมันลดลงไปแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ อย่างที่สองก็คือเราจะไม่ต้องมากังวลเรื่องของแมลงในดิน ไม่ว่าจะเป็นตะขบมดหรือว่า ไอ้เจ้าต้นแมลงไรเล็กๆสีขาวๆที่อยู่ในดินที่มักจะมาพร้อมกับพวกปุ๋ยคอกหรือว่าพวกมะพร้าวนะครับ อันนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับ ผมแนะนำมาก ซึ่งเจ้าต้นนี้เนี่ยกระถางแบบนี้นะครับ ผมก็ซื้อเอาไว้ไว้ในห้องนอนบ้านใหม่ผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยดู happy ดีนะ วิธีการปลูกแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า semi hydro นะครับ ต้นไม้ที่จะสามารถเลือกมาปลูกในแบบนี้ได้ก็คือต้นไม้ที่สามารถปลูกได้ในน้ำหรือว่าชำในน้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นเดลีเนี่ยฮอตฮิตมากเลยนะครับ แนะนำนะครับ ทนแล้วก็ปลูกในห้องนอนได้ดีนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกตระกูลพลูด่างนะครับ หรือว่าจะเป็น อี พี ก็ได้นะ อี พี พิรุนัมก็ปลูกในแบบกระถางแบบนี้ได้ หลักๆก็คือต้นไม้ที่สามารถปลูกในน้ำได้แหละครับ หรือถ้าใครนะครับไม่ได้สนใจอยากจะเอามาปลูกต้นไม้ แต่เอามาทำในการขยายพันธุ์ต้นไม้ ก็ยังทำได้เหมือนกัน ผมมีตัวอย่างด้วยนะครับ อันนี้นี่ผมทำวิธีนี้นะครับ มาชำเจ้าต้น อี พี ด่างขาวของผมนะครับ เอาไว้ก็คือตัด cutting ออกมานะครับ แล้วก็จิ้มลงไปในนี้เลย แล้วก็หล่อน้ำเอาไว้ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการขยายพันธุ์ใช่ไหมครับ ผมจะหล่อน้ำเอาไว้ค่อนข้างสูงนิดนึง เหมือนกับว่าเราชำเขาไว้ในน้ำ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าพอเรามีเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับ เขาก็จะช่วยพยุงให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่โครงเครงโครงเครง ทำให้การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะ ของผมเนี่ยชำเอาไว้นะครับ จากตอนแรกที่มีแค่หนึ่งใบ ตอนนี้เนี่ยน้องออกรากแล้วก็เพิ่มยอดออกมาแล้ว อย่างเจ้าใบนี้เนี่ยตอนแรกนะมีแค่หนึ่งใบ ตอนนี้แทงออกมาสองใบแล้วนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ย work มากเลย แล้วก็รากเดินดีรากเดินง่ายนะครับ หลังจากที่พอรากเขาเดินเยอะแล้วเราก็สามารถถอดเขาออกมาเพื่อเอาไปลงดินต่อได้นะครับ พอเราปลูกเอาไว้ในเมล็ดป๊อปเปอร์ใช่ไหมครับ การถ่ายโอนเนี่ยมันก็จะมายุ่งยาก โอกาสในการที่เวลาที่เราดึงออกมาแล้วรากเสียหายเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าในการชำในวัสดุปลูกอย่างอื่นนะครับแถมอันนี้เนี่ยก็ยังจะแบบสามารถวางประดับบ้านเอาไว้ได้ด้วยนะ เวลานั้นเนี่ยถ้ากระถางใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาอะไรมาจิ้ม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 ลงไปก็ได้นะ เป็นเหมือนกับเป็นแบบถังในการเพาะชำอะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ไปลองเลือกซื้อกันได้นะครับ ผมแนะนำร้านนี้ที่ผมซื้อมานะ เพราะว่าอย่างที่บอกมีรูข้างๆนะครับ แล้วเขาก็มีหลายขนาดให้เลือกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่มีหลายขนาดเลยแหละ ขนาดที่ผมซื้อมานะ อันนี้เป็นขนาด ห้า นิ้ว อันนี้เป็นขนาด หก นิ้วนะครับ ก็ลองเลือกเอาตามขนาดรากของต้นไม้ที่เราจะทำการปลูกนะฮะ ดูว่ามันจะเหมาะกันเปล่า อย่าลืมนะครับ ขนาดที่เขาเขียนเอาไว้อาจจะเป็น ห้า นิ้ว แต่ว่าไอ้ตัวตรงนี้เนี่ยมันจะเล็กกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาในจุดนี้ด้วยนะ ถ้าต้นไม้ของเราที่เราซื้อมาเนี่ยมีระบบรากที่เยอะ เราก็ต้องซื้อกระถางที่มันใหญ่ขึ้นตามไปนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับ ใครสนใจไอเทมนี้นะครับ ก็เช็คดูลิงก์ใน description box แล้วก็ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดชี้เป้าเอาไว้นะครับ แบบเป็นการบอกต่อของดี วิดีโอนี้คือไม่มีสปอนเซอร์นะ คือผมซื้อมาใช้เองนะครับหลายกระถางเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe ช่อง Uncle Bank จะตามผมเพิ่มที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยผมจะ active ในนั้นนะครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย